สวัสดีทุกท่านนะครับ ในช่องทางหนึ่งเจริญซาวด์ที่ YouTube นะครับหนึ่งเจริญซาวด์บ้านหนองหญ้าลังกาอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ ติดในเมืองนะครับไม่ไกลจากเมืองมากนะครับ เส้นทางการเดินทางก็สะดวกนะครับ ก็ไปดูสินค้าตัวแรกนะครับ ตัวนี้เป็นไมค์ Pro Eurotech นะครับ อี ที ตอง หก เอ นะครับ พร้อมกล่อง ตัวนี้ลูกไมค์นะครับ ลูกไมค์สภาพนี้เลยนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ ไม่ยังไม่ได้ลอง อาจจะใช้ได้นะครับ ก็พร้อมอะแดปเตอร์อะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้เอาแค่หรือใครจะเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับเนี่ยเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็แพงอยู่นะครับ ตัวนี้ พร้อมกล่องขายเก้าร้อยบาทก็พอนะครับ พร้อมกล่อง ส่วนตัวนี้นะครับเป็น power ประกอบนะครับ ประกอบที่ สี่พัน วัตต์นะครับ ตัวนี้ สี่พัน กว่าวัตต์ ที อาร์ สิบ สิบเอ็ด ข้างละ สิบเอ็ด คู่นะครับ สี่สิบสี่ ตัวนะครับ สิบแปด นิ้วข้างละ สามถึงสี่ ดอก ยี่สิบ ถือว่าแรงเลยทีเดียวนะครับ หม้อแปลง เอ่อ อี ไอ ลูกเบิ่มนะครับ คาปาสี่ลูกนะครับ แล้วก็บอร์ดไดพัดลมสองตัวนะครับ ประมาณนี้ช่องสัญญาณนะครับใช้ได้แจ็คโฟนนะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ ไม่ได้ต่อนะครับ Speakon ไม่ได้ต่อ ต่อแต่ขั้วดำแดงนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผม ตัวต่อไปนะครับเป็นไมค์นะครับ ตัวนี้กล่อง ซี เอ็น ซี นะครับ เจ็ดแปดเก้า ดี แต่ว่าในตัวไมค์นะครับจะเป็น Propas ยู เอ็ม สิบ นะครับ Propas ยู เอ็ม สิบ พร้อมลูกสวยๆ พร้อมกล่องนะครับหัวอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ หัวไมค์ตัวนี้ขอราคาแบ่งปันนะครับ พันห้าร้อยเก้าสิบ รวมส่งไปเลยนะครับผม พันห้าร้อยเก้าสิบ รวมส่ง เป็นคลื่นใหม่นะครับ นี่ครับ เป็นคลื่นใหม่ของกสทช.นะครับ ตัวนี้ effect นะครับ เอาไปห้าร้อยบาทพอนะครับ เพราะว่าด้านในนะครับ อาจจะอะไหล่ด้านในมันเคลื่อนนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ เนี่ยเวลาจะมีเสียงนะครับ แต่ว่าเสียบไฟใช้งานปกตินะครับ effect นะครับไพรมาประมาณนี้ ตัวต่อไปเป็น EQ นะครับ ตัวนี้ EQ สามสิบเอ็ด band สองชั้น Modify นะครับ สภาพประมาณนี้เลย ตัวนี้ใช้งานปกติเลยนะครับ สภาพก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เอาแค่พันสี่พอนะครับผมพันสี่ ตัวนี้เป็นแหลมนะครับ ตัวนี้ไว้ขาดนะ แบ่งปันไป สองร้อย บาทก็พอนะครับ สองร้อย บาท ใครจะไปเอาไปเปลี่ยนไว้ก็ตัวละร้อยกว่าบาทนะครับ ไว้นะครับ สองร้อย บาท ตัวนี้บาริงเจอร์แท้นะครับ เป็นมิกเซอร์นะครับ สิบสอง ช่องนะครับ อ่า หก ช่องไมค์นะครับ สอง ช่อง สอง ช่องสเตอริโอนะครับ เป็นบาริงเจอร์แท้นะครับ เอ่อ คิว เอ็กซ์ หนึ่งสองสองสอง ยู เอส บี นะครับผมพร้อมใบรับประกันพร้อมกล่องนะครับ ตัวนี้นะครับ ได้ไปก็คุ้มๆใช้งานยาวๆนะครับผมมือหนึ่งหมื่นกว่าบาทหมื่นต้นๆนะครับ ตัวนี้ขอ เก้าพัน พอนะครับ คลิปนี้ อุปกรณ์ด้านในนะครับ มีให้นะครับ เป็นกล่องใบรับประกัน ตัวนี้ใบรับประกันนะครับ แต่ว่าประกันขาดแล้วนะครับ เป็นเครื่องปีที่แล้วนะครับ มีคู่มือนะครับ มีคู่มือการใช้งานนะครับ ก็ในส่วนของสายที่แถมมาให้นะครับ ก็จะเป็นสายลิงก์ สายลิงก์นะครับ ลิงก์น่าจะเป็นลิงก์เข้าคอมนะครับผม ตัวนี้ มีหัวนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นเข้า ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้น่าจะเข้าคอมนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เก้าพัน บาทนะครับ ราคาแบ่งปัน ตัวนี้เป็นมิกเซอร์นะครับ ในส่วนของ เอ็น ที เอส นะครับ คิว เอส สิบสอง เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ช่องที่สองบางนะครับ เสียงบางแต่ออก ช่องที่สี่นะครับ ไม่ออก ช่องที่หกคอแคกนะครับ แต่ว่าในช่องอื่นใช้งานปกติ effect ออกเสียงอย่างหนานะครับ ตัวนี้ พันห้าร้อย บาทนะครับผม พันห้าร้อย บาท ตัวต่อไปเป็น power ขับกลางนะครับ สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้วนะครับ เป็น New Back แอล เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ ขีดสามเจ็ดห้าศูนย์นะครับ สอง Channel ใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้ หนึ่งพัน วัตต์ที่ แปด โอห์มนะครับ แรงๆเลยทีเดียวนะครับ ขับ สิบห้า นิ้ว สิบสอง นิ้ว ค่าละ สองถึงสาม ตัวนี้ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม สามพันเจ็ดร้อย บาท ตัวนี้เป็นแหลมนะครับ โอบอ้อม โอบอ้อม สภาพใหม่กิ๊กนะครับ ดอกละ สามร้อยห้าสิบ นะครับผม สามร้อยห้าสิบ บาท ใหม่ๆนี่ก็ สี่ห้าร้อย นะครับตัวนี้ ก็ในส่วนของ K Power นะครับ ตัวนี้ตัวละ สามร้อย นะครับ ตัวละ สามร้อย บาท สินค้าน่าจะประมาณนี้นะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หก เก้า แปด หก ศูนย์ นะครับ แอดไลน์หรือโทรมาได้นะครับ สวัสดีครับ